ว้าวบรรยากาศธรรมชาติของน้าเล็กฮะยามเช้าฮะ จิบกัน กาแฟกันแบบนี้เลยฮะ อยู่กับธรรมชาตินะ ชมธรรมชาติสวยๆเพลินๆฮะ นี่ เรามองเห็นเขาแล้วเราก็ อืม มองแบบ อย่างมีความสุขนะเห็นเขาว่ายน้ำไปอย่างเพลินๆสบายๆนี่ ธรรมชาติ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก
สวยงาม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดียามเช้าครับ บรรยากาศสบายๆยามเช้านะ จิบกัน กาแฟกันแบบนี้แหละนะท่ามกลางธรรมชาติ สวยๆงามๆนะเนี่ยดูฮะ เนี่ยมีคนมาออกกำลังกายฮะ อะไรก็เนี่ยชมธรรมชาติริมคลองฮะ ดอกไม้สวยงามฮะนี่ หน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ย ดอกไม้สวยๆอันนี้คือ ดอก บานบุรี สีม่วงนะเนี่ย สวยงามมากๆเลย ดอกเขามีลักษณะเหมือนดอกลำโพงนะ ก็เป็นลักษณะที่ว่าเหมือนรูปแตร เนี่ย ที่นี่เราก็จะมี หลากหลายสีเหมือนกันบานบุรีมีสีเหลือง สีม่วงสีโอรสนะ สวยงามฮะ ในธรรมชาติ เนี่ยบรรยากาศยามเช้าก็แบบนี้แหละ เมื่อคืนฝนตกสบายๆเลยนอนสบายเพลินเลย อากาศดีฮะ เช้ามา ท้องฟ้าครึ้มๆนะ ไม่ร้อนโอ้สบายเลย ก็ พาจิบกาแฟนะชมบรรยากาศสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะเนี่ย ต้นไม้สวยๆเยอะแยะเลยนะ มีทั้งต้นว่าต้น มะก่ำตาช้างนะ ต้นไม้ป่าหลากหลายนะที่ เขาปลูกกันในโซนนี้ นะ ต้นว่านี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารชั้นยอดของพวกเราเหมือนกันนะมาออกกำลังกายแล้วก็ได้กินลูกว่าด้วย นะ นี่ ออกดกลูกดกฮะ อร่อยนะ ก็เป็นผลไม้ที่ถือว่ามีตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเรามาเรื่อยฮะนะ เลี้ยงทั้งนกเลี้ยงทั้งคนเลี้ยงทั้งสัตว์ป่านะ นี่แหละ ธรรมชาติ ต้นว่านี่ก็ถือว่าเป็นไม้เสี่ยงทายนะ นะหลายๆคน ก็คงจะมีความรู้กันอยู่บ้างนะ เขาบอกว่าตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลย ถ้าเกิดว่า ปีไหนที่ว่าออกลูกดก นะได้ผลดกผลดี ปีนั้น ฝนฟ้าจะดี นี่ ก็ถือว่าเป็นไม้เสี่ยงทายนะโดยเฉพาะชาว ตั้งแต่โน่น อินเดียบังคลาเทศนะ พม่าไทยเนี่ยก็นี่แหละ มองต้นว่าก็คือไม้เสี่ยงทาย เพราะว่ามันมีอยู่ ประจำถิ่นนะ มีทุกที่นะแถวนี้ เนี่ยบรรยากาศยามเช้าฮะสดชื่นเลย เนี่ยมองไป เนี่ยศาลาพักแล้วก็ ท้องน้ำเนี่ยโอ้โห กว้างใหญ่ฮะที่นี่ นี่ฮะบรรยากาศของ บ่อน้ำเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะที่ ขุดกันไว้ เมื่อ ประมาณ เกือบสามสิบปีแล้วนะ ที่เขามาขุด บ่อตรงนี้เพื่อที่จะเอา ถมพื้นที่ของ โรงพยาบาลนะ เพื่อที่จะสร้างโรงพยาบาลเนี่ย แล้วเราก็ได้บ่อน้ำที่เป็นแหล่ง กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้สอยยามจำเป็นนะ เนี่ยฮะ มีบ่อน้ำอย่างนี้ถือว่า สุดยอดเลย ถ้าเกิดภาวะภัยแล้งตัวนี้ก็ช่วยได้นะ หรือว่าเกิด เหตุการณ์ ไฟไหม้นะที่ต้องใช้น้ำจำนวนมากก็สามารถที่จะใช้ได้ ก็ถือว่าเป็นน้ำที่ มี มาร่วม เกือบสามสิบปีนะบ่อนี้ ก็เป็นเหมือนกับน้ำล้นท่านน้ำที่มัน สูงขึ้นมากมันก็จะมีที่ระบายน้ำลงไปนู่นละ ลงทะเลนะผ่านคลองบางไผ่ไป ที่นี่ก็เคยน้ำท่วมเมื่อปีห้าแปดนะ ก็ทำให้ ปลาที่อยู่ในธรรมชาติเข้ามาอยู่ที่นี่นะ น้ำ ตอนนั้น อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่แตกนะ ที่ เขาใช้ในการแข่งเรือนะ ซ้อมเรือพายของประเทศไทย นั่นแหละมันแตก ก็เลยมีปลาธรรมชาติเข้ามาเนี่ย เยอะแยะเลยในช่วงนั้นน้ำท่วมอ่ะท่วมหมดเลยแถวนี้นะ เนี่ย แถวนี้เนี่ย ท่วมหมดนะพื้นดินแถวนี้ท่วม นะถือว่าน้ำค่อนข้างที่จะ มา แรงมาก แล้วกลายเป็นว่าเอาปลาในธรรมชาติเนี่ยที่อยู่ใน อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่เนี่ยเข้ามาเยอะเลยฮะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปลาชะโดนะ ปลา ไอ ปลากรายนะนู่นแหละตัวใหญ่ๆเพียบเลยฮะเนี่ยที่เนี่ย เยอะมาก เพราะฉะนั้น ปลาในบ่อนี้ต้องมีปลาที่มีตัวแบบขนาด หลายกิโลเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาดุก ปลาชะโดนะ ปลากรายปลานิลปลาตะเพียนเนี่ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ปลาแรดฮะนะ คือหลายคนก็เป็นห่วงนะว่า มันมีปลาชะโดเข้ามาแล้วทำให้ปลาอื่นนะมัน ลดน้อยถอยลง อันนี้ไม่จริงนะนะ จากที่น้าเล็กศึกษาไว้ มาหลายปีแล้วว่าโอ้โหตอนนั้นคิดว่าปลาชะโดอยู่เยอะๆเนี่ยแย่แน่ๆเลย นะตอนนั้นโรงพยาบาลเราก็มีการเปิดให้ ช่วยกันกำจัดปลาชะโดนะก็คือเปิดให้ตกนะ แต่พออยู่ไปอยู่มาเราไม่ได้เปิดให้ตกนะมา ประมาณ ห้าหก ปี จำนวนปลาชะโด มันก็ยัง ทรงๆอยู่ประมาณนั้น จำนวนปลา นิลปลาตะเพียนมันก็ยังทรงอยู่ หรือว่าปลาช่อนก็ยังมีปลาดุกก็ยังมี นะ ปลาแรดก็ยังมีก็ดูมีการขยายพันธุ์เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น คือระบบนิเวศเขาเขาต้องมีการปรับตัวนะ อย่างปลานิลออกลูกเยอะ มันโดนกินเยอะมันก็ออกลูกเยอะนะก็เป็นธรรมดา นะก็เป็นวิถีของเขานะ และคนที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครที่จะ จับปลาที่นี่กินด้วยนะก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าน้อยมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะประมาณนั้น อุดมสมบูรณ์มาก ปูหอยในเนี้ยมีนะ หอยเชอรี่เพียบหอยขมนี่เพียบเลย นะ เพราะน้ำเขาค่อนข้างที่จะสะอาดนะ น้ำใสทั้งปีฮะน้ำน้ำไม่ขุ่นแล้วก็น้ำไม่เสียด้วย นี่แหละ การรักษาระบบนิเวศของพวกนี้บางทีมันก็มีสัตว์ในระบบนิเวศเนี่ยคอยรักษาอยู่ นะอย่าง ตัวเงินตัวทองเนี่ย ที่เขาอยู่ในนี้ก็หากินในนี้ เวลามี สัตว์เน่าตายมีตัวเงินตัวทองเน่าตายมีปลาเน่าตาย เขาจัดการหมด ก็คือว่าเป็นตัว เป็นเทศบาลว่างั้นเถอะนะ คอยกำจัด ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ นี่แหละ เราอยู่กับธรรมชาติแบบนี้เราก็ค่อยเรียนรู้กับธรรมชาตินะและศึกษาธรรมชาติแล้วก็อยู่กับ มันให้ได้นะมีตัวเงินตัวทองเยอะแต่ก่อนหลายคนกลัวเดี๋ยวนี้ก็ไม่กลัวละ นะแล้วคนก็รู้ๆเดินหลบเดินเลี่ยงธรรมดาโอ้แต่ก่อนตกใจกันนะ ปลาชะโดว่าเยอะนะทุกคนบอกน่ากลัว ตอนนี้มันอยู่กันได้ปลามันอยู่กันได้ มันก็ปรับตัวกันไปนะนี่แหละ ธรรมชาตินะ ทุกอย่างมันก็ต้องมีการเรียนรู้มีการปรับตัวกันไปเรื่อยๆนะ อ่ะบรรยากาศยามเช้านะเล็กก็มาจิบกาแฟแล้วก็ มาแบ่งปันนะความรู้ประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่ได้พบเจอพบเห็นในที่นี่นะก็เอามาเล่าสู่กันฟังก็ถือว่าเป็นมุมสบายๆยามเช้า ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ